Make some love that make some love that lasts, lasts.
สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่นักรักคนปุย Channel เช่นเดิมครับวันนี้เราก็อยู่กับเกมเดิมเลย Magic Awakened หลังจากที่ผมหายไปอย่างเนิ่นนานเนื่องจากแมวที่บ้านผมทำสายเน็ตขาดนั่นเอง วันนี้ผมจะมาอัปเดตนะครับการ์ดอ่าไม่ใช่ deck deck สายฟรี เวอร์ทูของเราเป็นเวอร์ชันอัปเกรดที่ผมได้ไปเจอมาแล้วก็เล่นมาเรื่อยๆใน rank ครับทำให้ตอนนี้ผมชนะไปถึงสิบ win streak แล้วครับเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันเลยว่ามันจะมีอะไรบ้างใน deck นะ กดดูกันเลย นี่ครับ อันแรกเลยนะครับอ๋ออันนี้ผมลืมเปลี่ยนมันคนละอันนะผมใช้นี้ <laughs> อันแรกเลยนะครับจะใช้เป็นสายฟ้าอันนี้คือคือคือมันเกรียนอยู่อะถ้าถามผมอะมันทำให้ มันทำให้เกรดเกรดเราเต็มไวมากเลยถ้าเล่นเบลทิกนะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบง่ายมากเลยไม่มีอะไรครับกดใส่หัวเดี๋ยวน้องเดินตามเองแบบกดเลยเดี๋ยวที่เหลือพี่ทำเองไอ้หนูอะไรประมาณนี้ไม่มีอะไรมากเป็นสายฟ้าช็อตรัวๆที่หัวแต๊ดๆๆๆๆๆเรียกว่า <chuckles> ช็อตช็อตช็อตเดือดกว่าไอ้ตัวนี้อีกนะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันมันมันสุ่มใช่ไหมถ้าจะเราเจอแบบว่าคนที่เล่น summon ได้เยอะอย่าง deck แฮกิตเนี้ยไอ้ไอ้สีทองเราเนี่ยแทบแทบจะเป็นใบ้ไปเลยนะครับตัวที่สองเป็นแมวน้อยเช่นเดิมครับเพราะเราเป็นคนชอบแมวนั่นเองก็จงเลือกมาไม่มีอะไรจริงๆมีครับมันมันเก่งมันเก่งแมวมันเก่งครับมันจะตามก็แยกร่างมาได้ทำให้บอร์ดมันดูเกรงขามอะเราคนเยอะน่ากลัวน่ากลัวตัวที่สามครับเป็น Devil Book นั่นเองอันนี้มันสำคัญมากๆนะถ้าถามผมเพราะว่าช่วงนี้เอ่อ deck แฮกิตหรือว่า deck ลูกพี่ Devil นี่ก็เยอะเหมือนกันการที่มี Devil Book ไว้ก็ทำให้ฆ่าบอมบ็อกเขาได้แต่ deck แบบเราเนี่ยพวกเบลติกเนี่ยเยอะต้องเอาไว้กระทืบบอมบ็อกเขาทิ้งต่อไปครับพระเอกของเราในทุก deck ครับสำหรับคนที่เล่นฟรีแล้วคิดว่าไต่ rank ง่ายๆครับบอมบ็อกครับโกงมากเก่งมากไม่รู้จะพูดอะไรแล้วพูดหลายคลิปแล้ว <chuckles> ต่อไปตัวที่สามครับผมจะใช้เป็นน้องพิกซี่ครับพิกซี่ก็เก่งครับ damage ก็แรงนะครับมีทั้งออกมาคือด้วยความจำนวนมันเยอะทำให้มันดูเกรงขามเหมือนเดิมต่อไปครับ skill เคลียร์เพียงหนึ่งเดียวของเราเวลาใช้ก็ต้องต้องคิดดีๆนะเพราะว่ามันมันมีอันเดียวที่เหลือเคลียร์ไม่ได้เลยคือคือที่เหลือเป็นใบ้เลยต่อไปครับสายฟ้าคือถ้าเราเจอพวก deck พ่อมดอย่างเฮอร์ไมโอน้องหรือว่า Harry Potter เนี่ยอันเนี้ยใช้ไปเลยครับกดแบบไม่ต้องคิดเลยมันจะช็อตโดน single target อะเพราะปกติมัน random ไงแต่นั้นเขามีตัวเดียวก็โดนต่อไปตัวสุดท้ายอันนี้แล้วแต่จะใช้ครับแต่ว่าอันนี้ผมเพิ่งเปลี่ยนมาลองใช้โทรดูตาหนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูถ้าไม่ใช้โทรก็ใช้ตัวนี้ครับ แมงมุมขยุ่มหลังคา เหมือนเดิมนะครับ แมงมุมขยุ่มหลังคา อันนี้ก็เก่งเหมือนกัน คือมันอาจจะดูไม่ค่อยเก่งนะ แต่เวลามันน้องตายแล้วน้องยังมีประโยชน์คิดดูดิ คนบ้าอะไร เกิดมาก็มีประโยชน์นะครับ ตายมาก็ยังมีประโยชน์ ตายมาก็ยังทิ้งบ่อพิษไว้ เรียกว่ามีประโยชน์ครบด้านจริงสำหรับน้องแมงมุมขยุ่มหลังคาของเรา ก็ประมาณนี้ ส่วน companion ที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมเลย มาไฟกรอบทองมีบัฟไม่มีเหตุผลในการใช้ครับ เพราะว่าผมชอบกรอบทอง แล้วมันเป็นอะไรก็ไม่รู้นะดูดิ ได้แต่กรอบทองมันได้มันจำเรื่องสิบเอ็ดแล้วอะ อยากได้ตัวอื่นบ้างอะ ดูดิ ทำไมเอาน้องเนี่ยไม่เข้ามือบ้างเลย มักกงนกงมักกอนนาเกาไม่มี ได้แต่ลูกพี่เนี่ยฟอยนะครับ แล้วก็ลูกพี่รอนครับ แล้วก็ไอวี่เหมือนเดิม ไอวี่นี่เอาไว้เคาน์เตอร์ครับ แต่ไม่รู้จะได้เคาน์เตอร์หรือเปล่า เพราะส่วนใหญ่เขาส่งลงตัวแรก เดี๋ยวเรามาดูเลยดีกว่า สิบตาติดของฉันนะครับ สนุกมากครับ ถึงแม้จะไม่ค่อยได้เล่นก็ตาม เดี๋ยววันนี้ให้ดูสามเกม อ่า จะมี เขาเรียกว่าสองเกมที่ใช้แมงมุมขยุ่มหลังคา กับอีกเกมหนึ่งที่ใช้น้อง น้องอะไรวะ น้องโท โอเค แล้วเราไปดูกันเลย จริงๆ เด็คนี้ตอนแรกผมใช้น้องโกเลมคู่ใจผมนะ แต่ว่าน้องโกเลมโดนแบนครับ ก็เลยต้องเปลี่ยนมาใช้นะครับ แมงมุมขยุ่มหลังคาแทน แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ แทงได้ไม่เท่า แต่ว่ามัน มันก็มีความสามารถอื่นที่ ที่ทำได้เหมือนกัน ก็อันนี้เจอเนวิลครับ ช่วงนี้เนวิลเยอะมากนะ เยอะ เยอะจริงๆ เออ ผม ผมก็เล่นเหมือนกัน ไม่ใช่ผมเลย ผมก็เล่นเหมือนกัน อันนี้ผมกักไว้ก่อนนะ ผมไม่รู้ว่า ว่า company เขามีอะไรอ่ะ พูดตรงๆ ผมก็เลยกักไว้ยังไม่ค่อยลงการ์ดอะไรมาก โหดูดิ มาถึงเขาเปิดม้านิลมังกรมากระแทกเรารัวๆเลย โอ้โห ดีนะยังมีน้องแมงมุมอยู่ แล้วก็ summon บอมบ็อกไปครับ ตอนนี้บอร์ดเราก็ดูดีครับ แต่เริ่มไม่ค่อยดีแล้ว เนี่ยครับ ข้อดีของบอมบ็อกคืออย่างนี้เลยเพื่อน มัน มันดีมากๆเลยอะ คือถ้าเมื่อกี้ไม่มีบอมบ็อกมาไม่รู้ชีวิตเราจะเป็นดีร้ายร้ายดียังไง ตุ้ย summon รัวๆครับ ไม่มีอะไรครับ เด็กนี้มันเล่นง่ายครับ เบลติก คือเล่นง่ายมาก ไม่ต้องคิดมากครับ แต่ว่ากักไว้หน่อยก็ดีนะครับ กัก เอ็ม พี ไว้หน่อย สังเกตว่าผมจะไม่ค่อยแบบลงสุดลงหมด เพราะว่าเอาไว้ดูอย่างอื่นด้วยครับ เราไม่รู้เราจะเจออะไรนะครับ เจอพวก บางทีเขาส่งรอนลงมาเลยแล้วเรา summon ไปเยอะหมดบอร์ดเลย น้ำตาซึมเลยนะครับ โอ้โห เกมนี้บัมนำมากเลยครับ ดูดิ ไอ้ต้นไม้นี่มันก็เกรียนเหมือนกันนะ ผม ผมเดี๋ยวผมว่าจะไปทำคลิปเล่นอยู่ ต้นไม้กับไข่ปู ดึงมาแล้วเอาปูหล่น เอาปู ปู ปูไฟเผา โอ้โห นี่ครับ เขาไอวีมาตัวสอง รอเราโนโยดไปเลยฮะ <chuckles> ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนๆดู ดูน้อง น้อง น้อง น้องแมงมุมเรานะ ตอนมันตายจะมีแบบ เนี่ยแหละ ยังไม่ตาย <chuckles> โอเคฮะ ไม่มีครับ summon นะครับ บอร์ดมันนำครับ ไม่มีอะไรทำครับเกมนี้ น่าจะชนะและพิกซี่กระโดดมาตั้มระเบิดลง แตกครับ แต่ไม่ดีเฮ้ย เออ เกมแรกกับคุณ นายมุลล่ะ เดี๋ยวเราไปดูสู้กับแม่มดเฮอร์ไมออนน้องหน่อยดีกว่า โอ้โห นี่ครับ เขียวมาเลยนะครับ skill ท่านลอร์ดวอลเดอมอร์ อันนี้ผมยืนดูเชิงมากเลยนะ ไม่รู้เขาจะมีอะไรมา สรุปไม่มีทั้งคู่ครับ <laughs> น้องเฮอร์ไมออนน้องครับ โอ้โห ดูมอลฟอยแล้วดิ ดีนะเวลฟอยเวลสิบเอ็ดนะ ไม่ได้ทำหาอะไรเลยตายแล้ว นี่ครับ จุดอ่อนของมอลฟอยคือ ถ้ามอลฟอยตายครับ แก๊ปกับกอยก็จะไปด้วย เป็นตัวกิกกี้ข้างไข่ที่รักลูกพี่อย่างสุดซึ้งเลย โอ้โห <laughs> ผู้คุมวิญญาณเรามาตัวเดียวนะ ล่อเขาไปครึ่งหลอดแล้วนะ เห็นไหม อย่างที่ผมบอกว่าเด็กมันเล่นง่ายครับ ไม่มีอะไรมาก เวลาผู้คุมวิญญาณมาก็พยายามไปใกล้ผู้คุมวิญญาณเราไม่ต้องเดินไกลครับ แค่นั้นแหละ โอ้ยแคสเซนด้าเขาไม่ตายอ่ะ น่าจะต้องส่งสายฟ้าลงไปช็อตแคสหัวแคสเซนด้าเขาแล้ว อ๋อ เออ เอเซเดียลนี่ว่ะ อันนี้ถ้าเรามีบุ๊กเราสามารถงัดเขาออกได้นะครับ แต่ว่าผมไม่มีครับ ผมก็ส่งแมวไปเลย เขาคูซิโอใส่แมวผม เหลือซื้อ น่าจะแตกแล้วครับ นั่งอย่างนี้ เขาไม่มีเหลืออะไรละ เขาเสียไปห้า เอ็ม พี โดยที่บ่ได้อย่างกลับคืนมา <laughs> เขาคูซิโอใส่แมวอ่ะ อันนี้ อันนี้เขา skill พลาดนะ ถ้าเขาไม่คูซิโอใส่แมวเราก็ น่า น่าจะ เออ หรือว่าเขามี skill เคลียร์ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันก็ไม่คุ้มอ่ะ แมวมันเกิดใหม่อ่ะ อันนี้เจอหมอแปลกนะ ด็อกเตอร์สเตน เพื่อนๆอ่านชื่อดู <laughs> อันนี้ผมเปลี่ยนนะ เปลี่ยนมาใช้เจ้าโทน้อยกอยใจบ้างครับ อยากรู้ว่า เลือด เลือดโทมันเยอะดีไง น่า น่าจะทดแทนกับ พ่อหนุ่มอัศวินของเราได้ แต่ว่ามันก็คงไม่เท่า เพราะอันนั้นมันลงมาแล้วมันแบบ แทบจะเป็นอมตะเลยอะ อันนี้เลือดเยอะเฉย เขาก็เราเล่นเด็กเดียวกันนะครับ เป็นเบเนติกเหมือนกัน ยังโทรลงมาแล้ว น้องโทน้อย อันนี้ผม เดินไม่ระวังนะ หรือว่าผมตื่นเช้าไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ ทำไมปล่อยให้เขา skill ง่ายจัง แต่เด็กเข้ามาเด็กเท่เหมือนกันนะ ไม่ไม่ค่อย summon ครับ เป็นพ่อมดนิดนึง โอ้โหเฮอร์ไมโอน้องเนี่ยครับเออถ้าเออร์ไมนี่มาเราก็ summon มาครับ summon มาเยอะ เพราะว่าสายฟ้ามันจะสุ่มครับมันจะไม่ได้โดนเรา target เดียว แล้วก็เวลา summon เยอะทำให้ลูกวิญญาณเขามาเขาไม่ได้ฉีดเรานะครับ ไปฉีดมอนเรา ก็ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่เลือดเราก็ได้เปรียบอยู่ แต่เฮอร์ไมโอนี่เขาไม่ตายอันนี้คือประเด็นหลักเลยครับต้องรีบฆ่านะครับเพราะว่า ไม่งั้นมันจะ skill ซ้ำได้อีกรอบนึง คือมันจะโกงเราอะมันจะขี้โกงเราเองเราไม่ให้ขี้โกง มันสายฟ้าคนละก้อนไปครับไล่ฉีดตูดกันไป ส่งแมวไปครับ คิดไม่ออกบอกแมว อันนี้เขาเสียไปหก เอ็ม พี นะยังไงเขาไม่มี skill เคลียร์แน่นอนครับ ไม่มีแน่นอนบอกเลยถ้าเสียไปเมื่อกี้อ๋อเขามีรอน เท้าเลย อันนี้ผม skill เร็วไปหน่อยนะผมกะให้รอนชนแล้วแบบ skill ไอเซนดิโอขึ้นมาจากพื้นเลย รอล็อกมาเหมือนกันครับชนเข้าไปอื้อหือแน่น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 เป็นไง เจ๋งเหมือนแรงเลือดไม่ลดเลย มาแล้วครับผู้วิญญาณของเราโอ้โหแต่ผู้วิญญาณเราช็อตช็อตเขาเลยนะ อ๋อแต่ตัวหนึ่งไปช็อต ไอเดวิลบุ๊กไม่เป็นไรครับจบละ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ deck deck สายฟรีนะฮะ เวอร์ทูเวอร์ทู ตอนนี้เอนโชสีทองน่าจะหาง่ายนะผมคิดว่าไม่น่ามีใครมันไม่มีไม่มีแล้วเพราะว่ามันไม่ได้หายากอย่างเมื่อก่อนแล้วอย่างเมื่อก่อนตอนเราต้องเล่นไปถึงเวลยี่สิบห้าใช่ไหมครับรถรถ รถรถเก่งเราถึงจะมีจะมีให้แต่ว่าตอนนี้มัน มันมีแล้วอะผมว่าเพื่อนๆน่าจะน่าจะฟาร์มกันได้ถ้าไม่เอาตังค์ไปฟาร์มทองจนหมดนะ เออนะครับน่าจะน่าจะมีทุกคนแหละแล้วก็ส่วนใหญ่ การ์ดที่ผมเอามาใช้ก็การ์ดทั่วไปครับการ์ดทองมันเดียวที่หายากก็คือสายฟ้าแต่ถ้าไม่มีเราสามารถเข้าขับเพื่อไป trade การ์ดได้นะครับถึงจะไม่ค่อยมีคนเอามา trade ก็ตามแต่ก็มีเยอะ ถ้าถามผมในคลับผมก็คนเอามา trade เยอะครับเพราะว่าบางคนต่อให้เขามีสายฟ้าแบบ มันมัน rare จริงอะมันมันดีจริงแต่ว่าเขายังไม่มีมังกรกาวเขายังไม่มีไฮไมโอนี่หรือเขายังไม่มีมังกรเขาอยากได้ไปเล่นเนวิลอย่างเงี้ยเขาก็มาแลกนะครับเราก็สามารถไป trade ได้ ถ้าดีลไหนอย่ามองที่ความคุ้มค่าครับมองว่าดีลไหนที่อิ่มเอมใจเราก็ไปไป trade มานะครับผมก็ไป trade มา ไปเอาสายฟ้าไป trade งูไฟอย่างเงี้ยหล่อนเนี่ยเออไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่งูไฟก็ไม่มีใครใช้แล้วทุกวันนี้ใช่ไหมป่าแดงก็ไม่จำเป็นแต่ว่า ผมไม่มีอ่ะผมอยากได้นั่นแหละ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสำหรับเพื่อนๆอยากดู deck ไหนหรืออยากให้ทำ deck แบบไหนสามารถบอกคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับใต้คลิปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ